แทนใจถึงเพื่อนร่วมอาชีพกิฟฟารีนแบบออฟไลน์ หรือว่าทำงานภาคสนามนั่นเองนะครับ ผมอยากบอกทุกคนว่า คนที่ยังคงเดินอยู่ในเส้นทางของ กิฟฟารีนแบบออฟไลน์ คุณคือนักสู้ตัวจริงที่น่าชื่นชมที่สุด เพราะในยุคที่ใครๆก็หันไปพึ่งระบบออนไลน์ แต่คุณยังคงยืนหยัด สร้างสัมพันธ์ พูดคุย แบ่งปันด้วยหัวใจ คุณยังคงเชื่อในคำว่าน้ำใจ และความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคน ซึ่งเป็นรากฐานที่แท้จริงของธุรกิจนี้ อย่าเคยคิดว่าตัวเองล้าสมัยนะครับ เพราะสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ นั่นแหละ คือหัวใจของธุรกิจเครือข่าย ระบบจะพัฒนาไปไกลแค่ไหน แต่พลังของความจริงใจ และการลงมือทำด้วยมือเราเอง ไม่มีวันถูกแทนที่ได้ วันนี้ผมอยากให้คุณภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังลงมือทำ เพราะทุกก้าวของคุณ คือแรงบันดาลใจของใครอีกหลายคน ขอเพียงอย่าหยุดพัฒนา อย่าหยุดเรียนรู้ และอย่าลืมว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียว เราทุกคนยังอยู่ทีมเดียวกัน กิฟฟารีน BigBoss TheBest ทีม เราจะเติบโตไปด้วยกัน ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ เพราะความตั้งใจของเราคือสิ่งที่ไม่มีระบบไหนลอกได้ ผม BigBoss TheBest ผู้ก่อตั้ง The System Own Your Life Project